เปิดภาพมาก็พาชมหินสวย ทักทายทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน พาชมหินใหญ่สวยงามธรรมชาติ มีถ้ำด้วย มีถ้ำสวยด้วยถ้ำสวย ถ้ำเก่า ที่พักสงฆ์ร้าง ที่พักสงฆ์ร้าง มีศาลเจ้าด้วย ที่พักสงฆ์ร้าง ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อเจ้าที่เจ้าทานเนี่ย ที่พักสงฆ์ร้าง พาเที่ยว พาชมบรรยากาศสวยงามธรรมชาติ หลวงปู่เอ้ย ถ่ายภาพเด้อ บรรยากาศสวย ที่วัดปู่ถ้ำสิง ชมหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยหินงาม ที่วัดภูถ้ำสิง เพิงถ้ำสวยงาม เพิงถ้ำสวยงามธรรมชาติ ชมเพิงถ้ำสวยงามธรรมชาติ เอามาพี่น้อง หินสวย หินสวยงาม พาชมเพิงถ้ำสวยงาม โอ้ยหินแตกงามคักนะ ลองหินแตกสวยงาม ธรรมชาติ โอ้ถ้ำ พาชมถ้ำ ถ้ำสวย ถ้ำงาม ชมถ้ำสวยงาม ถ้ำสวยงามธรรมชาติ ก้อนหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่สวยงาม โอ้งามครับพี่น้อง งามครับงามครับ ชมหินใหญ่ครับ หินใหญ่สวยงามธรรมชาติ เชื่อไหม หินใหญ่ หินใหญ่หินสวย ชมหินใหญ่หินสวยงาม ธรรมชาติ เดินป่าพาชม หินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา หินใหญ่หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ขึ้นเขาพาชมหินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา เขาพาชมหินสวย หินงามธรรมชาติ หินสวยหินงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่งามบ่ งามคอมเมนต์มา หินสวยหินงามธรรมชาติ บ้านเรา มาถึงนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบคุณอย่างยิ่งขอบคุณที่มารับชม ขอให้สุขภาพดีมีสุขทุกท่านสาธุสาธุสาธุเจริญพร